รวมพลังพวท รวมพลังพวท รวมพลังพวท
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะ เชิญพี่น้องไปร่วมรับชมรับฟังค่ะ กิจกรรมแพทย์วิถีธรรมนะคะ วันนี้ค่ะ ว่าพี่น้องเรานะคะไปบำเพ็ญกิจกรรม ที่ฐานต่างๆอะไรกันบ้างนะคะ ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำและก็ที่ศูนย์ต่างๆค่ะ เชิญไปรับชมรับฟังร่วมกันค่ะ
พึ่งตน เรียบง่าย สไตล์พวท
พร้อมไม่พร้อม สู้ไม่สู้
เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะเจริญธรรมค่ะอาจิม
ค่ะเจริญธรรมค่ะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะอากิมนะคะ ตอนนี้อากิมทำอะไรอยู่คะ
อ่าในฐานะที่ตัวเองดูแลชั้นแบ่งปันนะคะ ซึ่งเป็นชั้นที่เป็นสวัสดิการให้ให้พี่น้องที่อยู่บนชุมชุมชนภูผาฟ้าน้ำเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าเราจะมีจิตอาสาเป็นเป็นจิตอาสาประจำนะคะ
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้ไป
ค่ะ
ออกไปหาเงินใช่ไหมคะเออแล้วก็มีจิตอาสาจร แต่ส่วนใหญ่ที่นี่มาอยู่ตอนนี้นะส่วนใหญ่เป็นจิตอาสาประจำแล้วค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสวัสดิการบางอย่างอ่ะที่ท่านต้องการใช้เช่นสมุดดินสอปากกาผ้าอนามัยผ้าขนหนูอะไรเงี้ยนะคะที่ท่านท่านจำเป็นต้องใช้อ่ะถุงมือถุงเท้าอะไรเงี้ยเออท่านก็ไม่มีใช่ไหมคะก็เกิดความคิดว่าเราน่าจะมีสวัสดิการส่วนนี้ที่จะเอื้อให้พี่น้อง
ค่ะ
ได้ได้ได้มีใช้ใช่ไหมคะไม่งั้นท่านไปมาก็ลำบากใช่ไหมคะแล้วก็อีกอันหนึ่งท่านก็ไม่มีเงินที่จะเป็นของส่วนตัวเราเป็นส่วนใหญ่แล้วนะคะเป็นส่วนใหญ่นะคะถ้ามีก็พอพอใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆนะคะเสร็จแล้วเราก็เลยว่าอันนี้จัดเป็นสวัสดิการไหนๆท่านก็มาทำงานให้เราฟรีแล้วนะคะก็เลยก็เลยคิดที่จะจัดชั้นแบ่งปันขึ้นค่ะก็ก็เป็นดำริที่ที่ที่ทำกันขึ้นมานะคะแล้วก็ทำมาตอนตอน
ค่ะ
อ่าก็ หลังจากที่เรามาอยู่ตรงนี้เราคิดว่าจะปักลงหลักปักแหล่งตรงนี้นะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจัดทันทีนะคะหลังจากที่เรามั่นใจว่ายังไงเราก็ต้องปักหลังตรงนี้ใช่ไหมคะก็เลย จัดสวัสดิการอันนี้ขึ้นมาค่ะแล้วตอนพอดีไองานที่เราจัดวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยนะหกห้าเนี่ยเป็นวันจิตอาสานะคะแล้วก็รวมทั้งคือตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบห้าใช่ไหมคะซึ่งเป็นการจัดค่ายไปในตัวเนี่ยอาจารย์จัดค่ายอบรมสุขภาพแพทย์วิถีธรรมด้วยนะคะยาเก้าเม็ด ทีนี้ก็มีการสังคายนาครั้งยิ่งใหญ่นะคะและขณะเดียวกันค่ะมันที่สำคัญคือมีการประชุม ประชุมพิเศษด้วยนะคะพอประชุมพิเศษเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้เนื้อที่ในการวางเก้าอี้นะคะสามร้อยตัวเพราะฉะนั้นเนื้อที่เราต้องขยับขยายเพราะเดิมทีเรามีแค่ เจ็ดสิบแปดสิบ คนใช่ไหมคะก็ไม่ได้ใช้เนื้อที่มากก็เลยต้อง
ค่ะ
ขยับล่นเนื้อที่ที่เป็นชั้นแบ่งปันเดิมกับเนื้อที่ในของของคนอื่นๆที่รับผิดชอบเช่นเมล็ดพันธุ์อะไรใช่ไหมคะต้องขยับมาค่ะพอขยับมานี่ก็มันก็เป็นศูนย์รวมของทุกๆอย่างทั้งที่ได้ ได้ดูแลกับไม่ได้ดูแลมันก็มาปนกันหมดนะฮะแต่ตอนนี้หลังจากที่งานเสร็จสิ้นไปแล้วแล้วก็ ก็มีการแยกย้ายกันเข้าที่นะฮะแต่ละที่ห้องสมุดก็ไปห้องสมุดนะห้องนักเรียนก็ไปห้องนักเรียนนะฮะเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่เราจะมาดูแลชั้นแบ่งปันค่ะทีแรกก็ยังไม่รู้จะลงตรงไหนนะคะนี่ปรึกษาหลายๆท่านก็เห็นเหมาะควรว่าอยู่ในตำแหน่งนี้แหละเหมาะสมนะคะคือตำแหน่งที่ลึกเข้ามาหน่อยแล้วอยู่แกนกลางนะคะก็เลยก็เลยได้มาตกลงทำกันค่ะนี่ทำมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าแล้วนะคะ
ยี่สิบห้า
วันนี้ค่ะ
วันนี้วันที่ยี่สิบแปดสามวันแล้วนะคะ
ค่ะยี่สิบแปดแล้วค่ะค่ะยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดสี่วันแล้วค่ะ
อ๋อ วันนี้วันที่สี่นะคะ
สี่สี่วันแล้วค่ะ
เราเริ่มทำช่วง ช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายคะอากิม
ส่วนใหญ่จะออกมาทางมาทางช่วงบ่ายค่ะเพราะช่วงเช้านี้พอดีมีมีหน้าที่หลักในการเก็บผักนะคะเก็บผักสดเนาะพอเก็บเสร็จแล้วมันเวลามันก็จวนเจียนแล้วมันก็หิวข้าวนะก็ไปกินข้าวใช่ไหมคะกว่าจะได้ได้เลิกได้ยามที่จะพร้อมที่จะทำงานอีกรอบมันก็เป็นช่วงบ่ายค่ะเออแล้วบางทีมันก็มีเวลาน้อยแล้วคนที่ช่วยก็น้อยนะคะเพราะว่าหลายหลายท่านส่วนใหญ่ท่านก็มีฐานประจำที่ไปลงเกษตรใช่ไหมคะก็ไม่ได้มาช่วยแต่พอดีวันนี้มีการทำมีการประชุมอภิหารนิธรรมรวมกันนะก็ได้มีโอกาส
อ๋อ
แจ้งในที่ประชุมเนาะว่าใครจะมาร่วมทำห้าสอด้วยก็ได้นะคะวันนี้ก็เลยมีสมาชิก เพิ่มขึ้นนะคะทำให้งานเนี่ยรู้สึกว่ามันคลี่คลายไปในทางที่
เร็วนะคะ
สำเร็จได้ง่ายค่ะ
เพราะเมื่อวานนี้
เออ
เพิ่งเห็นนะคะ ยังกองเบ้อเร่อเลยอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ แล้ววันนี้มีมีคนมาช่วยประมาณกี่คนคะอากิม
วันนี้มีประมาณห้าคนค่ะ
โอ
มีป้ระมาณห้าคนค่ะอันนี้นำชี้ให้เห็นเลยนะคะหมู่มิตรดีเนี่ยหลายหัวดีกว่าหัวเดียวค่ะหัวเดียวคิดไม่ค่อยออก <laughs> เออ
แต่ทุกวัน ใช่ค่ะ ทุกวันเห็นสามคนนี่มันช้าเนาะ
ใช่ใช่เมื่อวานยังสองคนเลยเมื่อวานยังสองคนเลยเนี่ยช้ามาก
เพิ่มมาอีกสองคน อ๋อ เพิ่มมาอีกแค่ไม่กี่คนแต่เร็วมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะนี่ไงที่พูดบ่อยๆนะพูดบ่อยๆเลยเป็นภาษาเหนือนะคะ
อ๋อ
เขาก็บอกว่าเนี่ยคนเดียวอีทีมตายเนี่ยคนหลายเหมือนเล่นนะก็คือว่าเนี่ยคือเนี่ยการนะคะคือทำงานนะทำงานคนเดียวนะเหนื่อยแทบตายนะคะแต่ถ้าทำงานคนเยอะๆนะมันเหมือนเล่นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนเล่นอ่ะเออมันสนุกสนานใช่แล้วมันก็เร็วใช่ไหมคะเออแล้วแต่ละคนมีความคิดที่มันสามารถที่จะ
อ๋อ มันสนุกเนาะอ๋อ
ยังไงเพราะอันนี้เนี่ยมันต้องใช้ความยังไงดีอ่ะ <laughs> ความความละเอียดมากที่จะมาแยกแยะใช่ไหมคะเพราะบางคนถ้าถ้าใจร้อนจริงๆนะ
ค่ะ
รู้สึกว่ามันมันเป็นงานที่โอ้โหมันไม่ทันใจอ่ะเนาะเออเพราะนั้นคนคนที่มาก็เป็นน้ำใจจริงๆที่ท่าน
อืม ค่ะ
มามาให้กับเรานะคะเรารู้สึกขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะที่ท่านมีน้ำใจมาให้เราค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่จะบอกว่าอปริหานี่สำคัญมากเลยนะคะอากิม
ใช่ใช่ใช่นี่แหละที่อาจารย์บอกว่างานจะสำเร็จได้เนี่ยมันต้องเป็นพลังรวมใช่ไหมฮะเพราะนั้นอปริหานี่ก็คือการที่มามาเข้าหมู่นะเพื่อปรึกษาหารือกันว่าแต่ละคนมีฐานงานอะไรและแต่ละฐานงานเนี่ยต้องการความช่วยเหลือความร่วมมืออ่าอะไรแค่ไหนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออเพราะนั้นถ้าเราบอกกันไปเนี่ยท่านก็สามารถคนไหนท่านไหนที่มีโอกาสมีเวลาก็สามารถที่จะมารวมพลังนะคะนี่เราบอกสามัคคีคือพลังจริงๆค่ะเนี่ยเห็นผลตอนนี้เลยค่ะ
แล้วแล้วรู้สึกยังไงคะอากิมระหว่างสองคนกับห้าคนนะคะ
โอ้ยมันต่างกันเลยค่ะแต่งการเลยต่างต่างกันลิบลับเลยค่ะว่าเนี่ยมันสามารถ สำเร็จได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะที่บอกว่าอาจารย์ว่านะถ้าคุณทำคนเดียวเนี่ยมันใช้เวลาสิบวันนะแต่ถ้าคุณใช้สิบคนนะมันจะใช้เวลาเนี่ย ไม่นานเลยค่ะมันจะเร็วกว่ามากๆนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็มีไอเดียที่แตกต่างหลากหลายไงค่ะ
ค่ะ โอ้ดีมากเลยค่ะอากิม
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะคะว่าพี่น้องที่มาช่วยอากิมอะค่ะรู้สึกยังไงบ้างค่ะค่ะขอบพระคุณอากิมค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราดูพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเดินไปทางนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดใกล้ๆโรงครัวเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะเป็นพี่น้องที่มาช่วยค่ะ ค่ะ เจริญธรรมค่ะ อ่า ขออนุญาตสัมภาษณ์สักหนึ่งท่านนะคะขอพี่หมายหน่อยค่ะ พี่หมายเจริญธรรมค่ะ
ทำค่ะสาธุค่ะ
โอ้ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เลยได้เลย
วันนี้เห็นพี่หมายมามาช่วยอากิมมาค่ะ
จ้ะ
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็คืออย่างนี้ค่ะจริงๆตัวเองทำเกษตรเนาะ
อ่าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะขออนุญาต
จะแปะก่อนเนาะ
คือพี่พี่หมาย ทำไมวันนี้ถึงมาช่วยอากิมคะ
อืม ค่ะก็ก็คือว่าตนปกติตนเองจะทำกสิกรรมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็วันเช้านี้ทำทำไปเยอะแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็เอ่ออากิมก็ได้มีการใครจะบำเพ็ญแล้วเราเห็นแล้วเป็นงานที่จะใหญ่ด้วย นะคะ
รบกวนพี่หมายเดินเถอะไปตรงนี้นิดนึง
จ้ะ ก็เป็นงานที่ที่ค้างมาหลายวันแล้วนะคะเหลือเหลือเหลือจุดนี้แหละ
ค่ะ
เจอจุดสุดท้ายที่ ที่คิดว่ามันจะต้องเคลียร์แล้วค่ะเพราะว่า
ค่ะ
มันมีเมล็ดพันธุ์มีหนูมีอะไรนะคะหลังจากที่เราเสร็จงานรวมพลคนใจเพชรนะคะก็ได้เวลาแล้วที่ต้องเคลียร์เพราะจุดนี้จุดสำคัญเป็นเขาเรียกเป็นจุดที่แบ่งปันนะคะที่
ค่ะ
ถ้าเราเคลียร์ที่ได้เท่าไหร่คนก็จะมาเอ่อใช้ของส่วนกลางนี้ได้ฟรี นะคะเห็นว่าอากิมมีเพื่อนช่วยกันอยู่ไม่กี่คนนะคะ
ค่ะ สองสองคนเองค่ะเมื่อวาน
<laughs> ใช
วัน่นี้วันนี้อากิมบอกว่าเนี่ยค่ะ
เยอะแยะเลยวันนี้
มีคนมาช่วยรวมแล้วอะค่ะห้าคนอากิมบอกเร็วมากแต่จริงๆกุ้งก็เห็นนะคะ
ค่ะ จ้ะ อืม
เมื่อวานน่ะเห็นกองอยู่ตรงนู้นน่ะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่เดินออกมาตกใจอะค่ะว่าไอ้กองใหญ่ๆมันหายไปที่ไหน
เผาหมดแล้ว ค่ะใช่คือคือเราใช้หลักอย่างนี้นะ เราจะไม่มาแยกอะไรมากเราจะแยกว่าอันนี้เป็นของร้านค้าก่อน
ค่ะ
อันนี้เป็นของที่ยังหาเจ้าของไม่ได้
ค่ะ
อันนี้มันเป็นถุงพลาสติกไว้ทำใบพัด อันนี้เป็นกล่องเราแยกเขาเรียกวิเคราะห์ก่อนแยกแยกแต่ละส่วน
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นปุ๊บเนี่ยเราค่อยๆมาเก็บของรายละเอียดอีกทีหนึ่งมันจะเร็ว ไม่งั้นเราก็จะงงๆเราสู้แยกรายละเอียดไป อันนี้กองนี้ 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 อันนี้ควรเป็นของอาง้อที่จะใช้เป็นครัว เพราะตอนตอนที่แต่ละคนกระจัดกระจายรวมไปเนี่ยนะคะเราเราไม่รู้ว่าของใครเป็นของใครนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วบางท่านก็เจ้าของก็ไม่อยู่ด้วย
ค่ะ
เราก็จะกองเอาไว้ให้ให้ท่านมาเลือก แต่ถ้าช้าเราก็ไม่รอนะ
อืม
เรามีจุดแยกขยะจะไปเก็บไว้ให้ แล้วท่านมาค่อยไปเอา
แล้วพี่หมายได้คุยกันไหมคะ กับพี่น้องที่มาบำเพ็ญกันวันนี้ค่ะ ว่าใครจะทำอะไร
อ๋อไม่ค่ะเราไปตามงาน
หรือว่าต่างคนต่างแบบทำ ทำได้เลย
ใช่ก็คืออย่างนี้เราเราไม่ต้องเรื่องมากมานั่งแยกใครทำอะไรนะคะ
ค่ะ
พอมาถึงปุ๊บเนี่ยเราก็มาถามเลยว่ามีอะไรให้ช่วยอย่างน้องเพมมาถึงปุ๊บเนี่ยมีอะไรให้ช่วยไหมอากิมเสร็จแล้วเราก็ดูว่าหน้างานตรงนั้นน่ะปัจจุบันนะคะเราอยู่กับปัจจุบันแล้วว่างานตรงนั้นมันมันควรจะทำอะไรที่มันพร่องอยู่อย่างตรงเนี้ยอากิมเห็นว่าน้องเพนน่าจะมาช่วยตรงนี้พร่องมันจะได้แยกรายละเอียดลงมาเพราะตรงนั้นอย่างที่เห็นนะคะมันเคลียร์ไปแล้วก็มาเอาส่วนรายละเอียด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างเสื้อผ้าเนี่ยนะคะก็แยกเป็นส่วนก็คือจากเสื้อผ้าเนี่ยนะคะแล้วก็ส่วนไหนที่เราจะใช้ได้
อ๋อดูนะคะ ค่ะ
จ้ะแล้วส่วนหนึ่งจะไปให้ชมลนะส่วนหนึ่งที่
อ๋อโอ๊ยอันนี้ อันนี้ใครทำคะเนี่ย
อันนี้ของเดี๋ยวเราต้องแยกอีกทีหนึ่งนะคะก็คือนี่ชมลแล้วอีกส่วนหนึ่งเป็นเป็น
ทำเองหรือเปล่าคะพี่หมาย
ชั้นเนี่ยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อทางที่นี่เขาทำให้นะคะแต่เดี๋ยวเราต้องไว้ใส่ของคือเราจะแยกเป็นรายละเอียดอีกทีหนึ่งคือมันแต่ละอย่างมันต้องแบ่งไปเรื่อยๆและทำด้วยความใจเย็นนะแต่ยังไม่ต้องรีบหรอกเสร็จก็เสร็จไม่เสร็จก็ช่างมัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ กับการบำ บำเพ็ญในวันนี้ค่ะพี่
ยินดีค่ะคือมันรู้สึกตั้งแต่เริ่มแรกที่เราเดินเข้ามาแล้วที่เราจะมาขอเอาภาระด้วยเราก็เอ๊ะตรงควรจะจัดการยังไงก็นำเสนออาอากิมนะที่เป็นเจ้าของฐานนะคะว่าอากิมคะเราทำอย่างนี้อย่างนี้ดีไหม
อ๋อ อืม อืม อืม
อากิมก็ฟังนะ หลักการของสาธารณโภคีเนี่ยนะคะจะมีการฟังกันเราเสนอได้แล้วถ้าเราไม่เห็นมีไม่เห็นด้วยเราก็วางดี
ค่ะ ค่ะ
แต่บังเอิญอาอากิมเห็นด้วยกับที่ที่หมายอะค่ะได้เสนอว่าเราแยกเป็นส่วนๆไปก่อนแล้วจากนั้นเราค่อยมาเก็บว่าแต่ละส่วนคนอยู่ที่ไหนมันง่ายแป๊บเดียวเองแล้วพอเราสามัคคีกันก็มีแรงเหนี่ยวนำ
อืม อ๋อ อืม
เดี๋ยวน้องวาสนามาเดี๋ยวน้องทิพย์มาเดี๋ยวน้องเพนมาเนี่ยค่ะเขาก็ดึงคนมาช่วยเพราะว่าเราไม่ทะเลาะกันไงแรงเหนี่ยวนำที่เราจะร่วมแรงร่วมใจกันทำในสิ่งที่ดีอ่ะมันก็จะก่อเกิดขึ้นจากจิตใจเราที่เมตตาอยากช่วยจริงๆ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็คงประมาณนี้มีความสุขค่ะทุกคนมีความสุขและยินดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อนุโมทนากับพี่หมายด้วยนะคะ
ค่ะค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ นะคะ
ค่ะจ้ะ
จากพี่หมายเสร็จนะคะ
จ้ะ
หนู หนูก็
อ่าจะโอเค
นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวนะขอออกก่อนนะตัวเอง อ่ะน้องเพนอ่า
อ่าพี่วันเพ็ญค่ะเจริญ
หนูไม่รู้จะ
เอาส
ธรรมค่ะ
พูดอะไรเจริญธรรมค่ะ
พูดนิดนึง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 
ค่ะ พี่วันเพ็ญทำไมวันนี้ถึงมาช่วยฐานงานนี้คะ
ก็นั่งพิมพ์เอกสารให้นักเรียนปริญญาเอกแล้วก็ทำการบ้านของตัวเองมานานหลายวันแล้วค่ะแล้วก็เห็นพี่น้องประกาศว่าวันนี้ถ้าใครจะมาช่วยฐานงานอากิมหรือว่าจะลงแปลงเราก็เลยคิดว่าเออวันนี้เรามาช่วยอากิมดีกว่าเพราะว่าตรงนี้มันก็รกมานานแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะได้เก็บให้มันเสร็จๆไป
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันอื่นที่ที่มีการประกาศพอได้ยินบ้างไหมคะ หรือว่าเราไม่ได้ยินเลย
เออสองสามวันนี่ไม่ค่อยได้ยินเลยนั่งอยู่แต่ในนู้นนะคะเพ่งอยู่กับคอมพิวเตอร์จนแบบเมื่อยไปหมดแล้วค่ะ
เอ๊ะ ของพี่วันเพ็ญทาหน้าทำอะไรอยู่เหรอคะเนี่ย
ทาหน้าก็แบบพิษมันออกจากหน้าค่ะหนึ่งจากเอ่อเรานั่งอยู่กับคอมนานๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บางทีเราก็กินอาหารเกินหรืออะไรเงี้ยมันก็เริ่มพิษมันเริ่มออกทางหน้าทางตาแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตามตัว
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ บำเพ็ญไปดี ดีมากเลยนะคะ บำเพ็ญไปก็พอกหน้าไป
ค่ะ
นะคะ นอกจากทำกุศลแล้วก็ยังดูแลตัวเองอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วมาบำเพ็ญนี่รู้สึกยังไงบ้างคะพี่วันเพ็ญ
ดีมากเลยค่ะมีความยินดีค่ะพี่น้องที่นี่ทุกท่านช่วยเหลือกันดีท่านอาจารย์ก็เมตตาให้คำแนะนำกับพวกเราทุกอย่างแล้วก็ได้ฟังธรรมะของท่านอาจารย์ทุกวัน
ค่ะ
แล้วหมู่กลุ่มพอเรามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาคุยธรรมะกันแล้วท่านก็จะสอนวิธีการล้างกิเลสอะไรให้เราค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้ประโยชน์แล้วก็ได้ความรู้มากจากตอนที่มาแรกๆเนี่ยไม่เคยรู้เลยค่ะว่าล้างกิเลสล้างยังไง
อืม
และมันทุกข์เนี่ยทำยังไงพอมาอยู่กับพี่น้องเนี่ยพี่น้องมาสานพลังช่วยกันดีมากเลยค่ะเลยทำให้แบบ รู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่เราจะอยู่ต่อไปตลอดชีวิต
ฮะ เพิ่งได้ข่าวว่าพี่วันเพ็ญเดินทางมาจากสหรัฐหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะใช่
ทำไมถึงเปลี่ยนใจคะว่าจากสหรัฐมาอยู่ภูหาค่ะ
ก็ก็ตอนที่อยู่ที่นู่นเนี่ยมันก็มันทุกข์ทุกข์คือหนึ่งทำมาหากินอย่างเดียวค่ะมีแต่งานกับบ้านเงินแค่นี้ค่ะมัน มันมีแต่ทุกข์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็ตอนหลังเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยอยู่ทางนี้แล้วท่านป่วย
อืม
ป่วยแล้วเราจะมาก็มาไม่ได้เพราะว่าเราไปอยู่นู่นเราเปิดร้านอาหารแล้วร้านเนี่ยมันยุ่งขึ้นแล้วคนงานก็ไม่ค่อยมีค่ะ
ค่ะ
แล้วอาจารย์ท่านก็ฟังธรรมะของอาจารย์ท่านแล้วท่านบอกว่าพี่น้องเอ้ยกลับมาบ้านเราเธออะไรถ้ามันเดือดร้อนเกินฝืดฝืนเกินทะเลาะเบาะแว้งเกินเหนื่อยเกินเนี่ยให้กลับมาบ้านเราเถอะพอได้ฟังอันนี้ทีไรนะคิดว่าอุ้ยอาจารย์เรียกเราแล้วอาจารย์เรียกเราแล้วแต่เราก็อยากกลับมาแต่กลับมาไม่ได้แต่พอตอนหลังเนี่ยพ่อท่านล้างไตแล้วท่านรู้สึกว่าจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ท่านก็ขอร้องเรา
อืม
แต่เราก็ยังมาไม่ได้ค่ะเราก็คิดว่าทำไมเราถึงมาไม่ได้และอยู่มาวันหนึ่งท่านอาจารย์ได้เทศขึ้นว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยถ้าจะไปไหนก็ไปไม่ได้ทำอะไรก็ทำไม่ได้เนี่ยให้หยุดกินผลิตภัณฑ์สัตว์ดูแล้วจะเกิดปาฏิหาริย์เราตั้งจิตเดือนเดียวเองค่ะเป๊ะเลยค่ะออกเลยมีคนมาขอซื้อร้านเลย
แล้ว อืมขอโทษนะคะ
ค่ะ
ตอนที่อยู่สหรัฐอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รายได้เยอะไหมคะ
เยอะค่ะทำร้านอาหารเนี่ยร้านมันขายดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนแบบเราไม่อยากได้แล้ว
แล้วรู้สึกเสียดายไหมคะ ในการที่กลับมาอยู่เมืองไทยอะ
ไม่เสียดายเลยแม้แต่นิดเดียว
ค่ะ
สามเดือนสุดท้ายเนี่ยที่เราจะกลับมาเนี่ยจริงๆแล้วเราจะกลับมาตั้งแต่สิ้นปีเอ่อ สิ้นปีหนึ่งเก้าแล้วค่ะแต่ว่าเนื่องจากว่าเอ่อหุ้นส่วนแล้วก็เขาเป็นน้องสะใภ้เก่าเราแล้วก็หลานเราเนี่ยเขาป่วยกระทันหันเราก็เลยต้องอยู่ช่วยเหลือแล้วสามเดือนสุดท้ายน่ะ เราที่จะกลับมาทุกทีเนี่ยทำงานจะไม่เคยรู้เลยว่าเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เมื่อสามเดือนสุดท้ายที่เราจะมาเนี่ยเขาแบ่งให้เรามาหนึ่งล้านบาทเราจิตเราบอกว่าไม่เอาแล้วให้อีกสิบล้านก็ไม่เอาค่ะไม่เสียดายเลยค่ะ
อืม แล้วมาอยู่อย่างเงี้ยใช้ชีวิตเรียบง่ายนะคะ
ค่ะ
ดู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 ของพี่แต่งตัวนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ คือแต่งตัวแบบเรียบง่ายเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเทียบกับสมัยก่อนนี่แต่งตัวแบบนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะแต่ว่าคือจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนแต่งตัวมากแต่ว่าอยู่โลกภายนอกเนี่ยเรื่องจากเราทำร้านอาหารเนี่ยเราก็ต้องแต่งตัวให้
ค่ะ
คือเสื้อผ้าต้องใหม่พอสมควรแล้วก็หน้าตาเราก็ไม่ได้แต่งเลยค่ะอยู่ภายโลกแต่ว่าพออยู่นี่เรารู้สึกเจอพี่น้องตัดผมสั้นอะไรอย่างนี้มันสบายมากเลยค่ะเป็นชีวิตที่เราต้องการเลย
อ๋อเพราะ จำได้ว่าเคยเห็นของพี่วันเพ็ญน่ะ มาสอบถามรายการแต่ก่อนยังผมยาวๆอยู่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงคะกับชีวิตกับพี่น้องอะค่ะ ที่เรามาอยู่ร่วมกับหมู่มิตรดีที่ภูผาฟ้าน้ำอะค่ะ
ดีค่ะดีมากๆเลยค่ะตอนแรกเนี่ยไม่ทราบว่าภาษามันคืออะไรแล้วพอมาอยู่นะคะอาจารย์ท่านก็จะบอกตลอดเลยว่าเห็นทุกข์สนุกดีเราก็มันสนุกยังไงแล้วปรากฏมาว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะเห็นทุกข์ถ้าเป็นโลกภายนอกเนี่ยเราก็จะระเบิดพูดสิ่งที่ไม่ดีกับคนที่มาทำให้เราทุกข์แต่พอมาอยู่ที่นี่เนี่ยอาจารย์ท่านก็สอนให้เราไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
เราก็เลยเก็บตัวนั้นไว้แล้วเราเห็นความทุกข์มันอยู่ในอกเรานี่มันแบบเหมือน ภูเขาระเบิดอะค่ะเห็นควันสีดำกระจายมาแล้วมันทุกข์มากเลยแล้วพอตอนหลังมาได้เราได้มาล้างหมู่กลุ่มได้มาช่วยล้างก็จากการที่เราชังคนที่มาทำให้เราทุกข์กลายเป็นว่าเราขอบคุณท่านที่ทำให้เราเห็นทุกข์ทำให้เราได้ล้างทุกข์ค่ะเหมือนอย่างที่คำสอนของอาจารย์พูดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ชีวิตเปลี่ยนไหมคะ
เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ
คือเปลี่ยนจากแต่ก่อนพอเห็นใครทำให้ทุกข์นี่เราต้องจัดการเลยใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ใครทำให้เราทุกข์เราก็ขอบคุณ
จัดการเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่วันเพ็ญถ้าจะให้ฝากถึงคนที่ดูนะตอนนี้ค่ะ ที่ที่เห็นในหน้าจอนะคะ มีสิบเอ็ด
ค่ะ
ท่านนะคะ
ค่ะ
อยากฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านตอนนี้บ้างคะ
ค่ะก็พี่น้องคะ ก็ปฏิบัติธรรมะแล้วก็ฟังธรรมะของท่านอาจารย์ไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเรามาถูกทางแล้วชีวิตของเราเนี่ยไม่มีอะไรดีไปเท่ากับธรรมะหรอกค่ะเพราะว่าที่จากไปอยู่โลกภายนอกมาเนี่ยมีแต่หาเงินหาทองแล้วผลสุดท้ายเงินทองมันก็ไม่ได้ไปช่วยอะไรเราได้เลยค่ะสิ่งที่จะทำให้เราพบกับความสุขที่แท้จริงนี่ก็คือธรรมะค่ะท่านอาจารย์ได้บอกว่าพี่น้องถ้ามีโอกาสนะคะเข้ามารวมกลุ่มรวมพลังกับพวกเรานะคะแล้วก็มาอยู่ที่นี่เนี่ยทุกอย่างนะคะอาหารก็ไร้สารพิษอากาศก็บริสุทธิ์
ค่ะ
แล้วก็เราปฏิบัติธรรมะมีปฏิบัติศีลการและมีธรรมะให้ฟังทุกวัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะเข้ามารวมกลุ่มกับพวกเรานะคะแล้วชีวิตท่านจะได้พบกับความสุขอย่างที่ปัจจุบันนี้ที่เราได้รับอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อนุโมทนากับพี่วันเพ็ญนะคะขอบขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยากจะสัมผัสชีวิตแบบนี้นะคะ ต้องลองค่ะ ต่อไปเรามีค่ายสุขภาพนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ภูผาฟ้าน้ำนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
เอาออกไม่ได้
เรามานะคะ มาดูพี่น้องบำเพ็ญนะคะ
ค่ะ
เราก็ได้ประโยชน์จากการดูพี่น้องบำเพ็ญนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูท่านอื่นบ้างนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศค่ะ อ๋อ นี่นะคะ พี่หมายนะคะ พี่หมายนี่เป็นด็อกเตอร์นะคะเนี่ยค่ะ ด็อกเตอร์หมายขวัญพุทธนะคะ
หญ้า ปุ๋ยดี ปุ๋ยฟรี ปุ๋ยตลอดกาลค่ะ
หญ้าปุ๋ยดี ปุ๋ยฟรีค่ะ
ปุ๋ยดี ปุ๋ยฟรีคือหญ้า
ปุ๋ยดี ปุ๋ยฟรีคือหญ้า
ปุ๋ยดี ปุ๋ยฟรีตลอดกาล เย้